รื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ต้องพูดคุยกับนักจิตวิทยาเด็กแล้วก็วัยรุ่นด้วยนะคะ
ครับ
รองศาสตราจารย์นายแพทย์สุริยเดลทรีปาตีหรือว่าหมอเดลผู้อำนวยการศูนย์คุณธรรมผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยาวัยรุ่นก็พูดถึงกรณีนี้ด้วยนะคะ หมอเดลพูดถึงทั่วไปก่อนนะคะ
อ้าว
พูดว่าจากประสบการณ์ที่เคยพบเจออาการคลุ้มคลั่งของเด็กวัยนี้มักจะมาจากการเล่นเกมแต่ในระดับนี้ไม่เรียกว่าติดเกมธรรมดานะคะเป็นระดับอาการของโรคเสพติดเกมซึ่งอาการของโรคนี้ผู้ปกครองสามารถสังเกตบุตรหลานได้จากอะไรบ้างสัญญาณอะไรล่ะที่บ่งบอกว่าเด็กเป็นโรคเสพติดเกมคุณผู้ชมข้อมูลนี้เป็นประโยชน์มากนะคะฟังจากหมอเดลค่ะ
3 สัญญาณหลักๆที่คุณพ่อคุณแม่ช่วยดูบุตรหลานของท่านเองด้วยเวลาที่เขาเล่นเกมอย่างหัวปักหัวปั๊มเนี่ยนะก็คืออันที่1เนี่ยเขาเล่นจนหลุดโลกไหมสัญญาณที่2คือเล่นแล้วอินและอารมณ์แรงขึ้นเรื่อยๆแล้วถ้าไม่ได้เล่นหรือขัดใจขึ้นมาเนี่ยเกิดอาการลงแดงเพราะถ้าคนเป็นครอบครัวถ้าคุณพ่อคุณแม่สังเกตเห็นในลักษณะนี้ท่านปล่อยไว้ไม่ได้หรอกครับนี่ยังไม่นับกับเนื้อหาที่ไปเล่นเกมอีก เนื้อหาที่เล่นเกมเองโดยส่วนใหญ่เนี่ยถ้าอยู่ในอาการในลักษณะนี้บอกได้เลยว่าเป็นเกมที่ ต้องใช้คำว่าค่อน รุนแรงแหละ
หมอเดียวบอกว่ากรณีนี้เนี่ยนะคะต้องมีการตั้งคำถามก็เป็นคำถามที่สังคมตั้งคำถามเหมือนกันเนี่ยนะคะว่าการครอบครองและพกพาอาวุธปืนของผู้ก่อเหตุเนี่ยอายุ
ครับ
14 ทำได้ยังไงเด็กเอาปืนมาจากไหนแล้วพกปืนเข้าไปในห้างดังได้อย่างไรห้างดังขนาดนี้ใจกลางกรุงเทพมหานครเมืองหลวงทำไมถึงยังมีคนพกปืนเข้าไปได้ ทั้งหมดนี้หมอเดลบอกว่าแสดงให้เห็นถึงความหละหลวมในทุกๆส่วนต้องมีการทบทวนกันใหม่ว่าหลังจากนี้จะมีมาตรการรับมืออย่างไรขณะเดียวกันจากข้อมูลการวิจัยพบว่าอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เด็กก่อความรุนแรงคือ ผู้ใหญ่นะคะคุณผู้ชม ซึ่งควรจะเป็นต้นแบบที่ดีให้กับเด็กแต่ปัจจุบันพบว่าผู้ใหญ่กลับมีระดับคุณธรรมที่ตกต่ำลงมากเช่นเดียวกันเดี๋ยวฟังเสียงหมอเดลช่วงนี้หน่อยนะคะ
ในขณะที่ถ้าไปดูผู้ใหญ่เองเนี่ยการเป็นต้นแบบที่ดีบนวินัยและความรับผิดชอบเนี่ยเสียหาย พอสมควรเหมือนกันอันนี้หมอพูดโดยใช้ดัชนีชี้วัดคุณธรรมบอกได้เลยทำไมบอกก็แดงทั้งประเทศหมอไม่ได้คิดเอาเองนะครับแต่เรามีการสำรวจทั้งพี่น้องเกษตรกรทั้งข้าราชการทั้งคนที่ทำงานภาคเอกชนทั้งนักการศึกษาอะไรทั้งหลายทั้งประเทศทั่วทุกภูมิภาคเราถึงได้ข้อสรุปทั้งหมดนี้มาให้ชัดเจนเพราะฉะนั้นผมเข้าใจว่าณขณะนี้ถ้าถามว่าปัจจัยปกป้องของเราเป็นอย่างไรต้องบอกก็อ่อนแอลงและเปราะบางมากขึ้นในขณะที่ปัจจัยที่ยั่วยุกระตุ้น ก็หนักข้อขึ้นไปด้วยมันก็เลยเกิดเหตุต่างๆความรุนแรงมากขึ้นครับ
ทีนี้คำถามที่หลายคนตั้งคำถามตัวโตๆว่าอ้าวแล้วกรณีเนี้ยผู้ก่อเหตุอายุ 14 ต้องรับโทษตามกฎหมายหรือเปล่าในมุมข้อกฎหมายเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
ครับ อืม
ทนายเดชากิติวิทยานันท์ทนายความชื่อดังนะคะบอกว่าคดีนี้ผู้กระทำความผิดมีอายุต่ำกว่า 12 ปีแต่ยังไม่เกิน 15 ปีดังนั้นไม่เกิน 15 ปีบริบูรณ์ถ้ามีการกระทำความผิดเด็กนั้นไม่ต้องรับโทษนะคะแต่ให้ใช้วิธีการสำหรับเด็กคือการว่ากล่าวตักเตือนหรือส่งไปยังสถานพินิจคดีนี้เด็กผู้ก่อเหตุจึงไม่ต้องรับโทษตามกฎหมายถือเป็นไปตามกระบวนการประมวลกฎหมายอาญามาตรา 74 และยิ่งกว่านั้นถ้าปรากฏว่าในขณะที่กระทำความผิดเด็กมีอาการทางจิตบกพร่องไม่สามารถบังคับตัวเองได้ก็ไม่ต้องรับโทษตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 65 ด้วย ทนายเดชายังแสดงความเสียใจกับญาติผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้ได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะ
ครับ ซึ่งทางรายการเช้านี้ที่หมอชิตก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับผู้เสียชีวิตและก็ผู้บาดเจ็บด้วยเช่นเดียวกันนะครับขณะเดียวกันก็ต้องมาตามดูกันต่อเพราะวันนี้จะมีการเข้าไปสอบถามเพิ่มเติมกับเด็กวัย
ค่ะ
14 ปีคนนี้ที่ก่อเหตุขึ้นที่ห้างดังนะครับ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ